สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะคันนี้ก็จะเป็นนินจานะครับผม Kawasaki Ninja นะฮะ ก็ คันนี้ก็มีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะสภาพโดยรวมก็โอเคก็ยังพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับยางหน้ายางหลัง Bike Nice shop เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็สภาพโดยรวมยังสวยนะผมว่ามันยังสวยนะครับผม ก็ เอ่อก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับเรามาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมก็ ยอดนิยมนะ Ninja สามร้อยนี่ก็ยอดนิยมนะครับผมขายขายไปค่อนข้างเยอะนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็ทรงมันยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ผ่อนไม่แพงนะครับผมแล้วก็ออกรถศูนย์บาทด้วยนะครับออกรถศูนย์บาทด้วยนะ ก็คันนี้จะเป็น Kawasaki Ninja สามร้อย KRT นะครับคศ สิบห้าจุดสิบหก นะครับคศ สิบห้าจุดสิบหก ออกรถศูนย์บาทนะ ออกรถศูนย์บาทผ่อนแค่ประมาณ สองพันห้าร้อย มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ประมาณนี้แหละครับดูรายละเอียดใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าใครไม่แน่ใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ว่าผ่อนเท่าไหร่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่แต่ใช้เงินออกรถเลยฮะ Bike Nice shop Ninja สามร้อยส่วนมากฟรีดาวน์ออกออกรถศูนย์บาทหมดเลยนะ ออกรถศูนย์บาทหมดเลยนะครับผมโอเคนะเงินสดถ้าเงินสดอ่ะเงินสดก็ไม่แพงนะเงินสดแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมมาเรามาดูรอบคันกันมา จะเป็นไงบ้างอ่ะ นะมีที่เห็นรวมๆนี่คือสติ๊กเกอร์แต่งมา อะไรหลกอะไรอะไร โอเคแม่มดแม่มด อ้าวเหรอ โอเคนะอย่างแรกเลยนะครับก็มีสติ๊กเกอร์แต่งมานะลายนินจาลายนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าของแต่งเนี่ยผมว่าโอเคอ่ะมีราคานะครับของแต่งมีราคา เกียร์ยงมีราคานะครับผมอ่ะมีของมีอ่ะดูสภาพก่อนนะ ไฟลงไฟหน้าโอเคสวยนะครับอืมประมาณนี้ไฟลงไฟลิงก็โอเคสภาพก็ยังดีนะครับยังสวยนะครับยางหน้าหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่เห็นไหม เต็มเต็มเลยนะครับโช้คอะไรก็สวยๆนะแม็กสวยๆนะอ่ะดู ชุดทรงชุดสีละเป็นยังไงบ้างนะนี่เป็นไงอ่ะเครื่องก็ยังสวยนะครับเนี่ยที่สำคัญเกียร์ยง อาร์ เอส วี อาร์ เอส วี แพงนะ แพงนะหลายพันนะ เกียร์ยง อาร์ เอส วี ของดีนะครับหลายพันนะครับผมอ่ะมาเป็นไงโซ่สเตอร์ก็โอเคยังสวยนะครับใช้งานได้ยาวๆยางหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอย่างที่บอกฮะหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผม นี่อ่ะ เบาะสวยๆนะครับมีกันลื่นด้วยนะครับกันลื่นถังให้ด้วยนะครับผมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานสติ๊กเกอร์ซีดๆบ้างนะซีดๆบ้างมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับผมรถมันปีลึกแล้วนะครับรถมันปีลึกแล้วนะครับการเบรกการคลัตช์แต่งมาด้วยในฝั่งนี้นะครับของ จี ที อาร์ นะแต่งมาด้วยใช้ดีนะครับใช้ดีปรับระดับได้นะครับนะมันปรับระดับได้นะครับถังก็สวยๆนะคำตรงคำเตือนอะไรอยู่ครบนะครับประมาณนี้เบาะก็สวยๆนะ อ่ะมีท้ายสั้นแต่งมานะครับผมท้ายสั้นแต่งมาทับพับได้แล้วก็มีไฟเลี้ยวตาแมวนี่ครับไฟเลี้ยวตาแมวแต่งมาด้วยนะครับผมประมาณนี้นะสติ๊กเกอร์อาจจะมีซีดๆบ้างนะตามการใช้งานนะครับผมน่าจะติดมา นานแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูจานวงจานเบรกหลังนะเต็มๆเลยนะครับจานวงจานเบรกหลังก็สวยนะครับสวยเลยนะผมใช้งานผ้าเบรกเหลือเยอะนะใช้งานนี่ครับ เกียร์โยงซ้ายขวาของ S เอ่อ อาร์ เอส วี แพงนะครับ อาร์ เอส วี Racing นะครับท่อท่อเดิมแต่ผ่ารูมาเห็นไหมครับเสียงเพราะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยๆไม่รู้เห็นป่ะนะครับผมเครื่องของนี้ก็สวยๆนะเครื่องของนี้ก็โอเคนะมันสวยไฟลงไฟลื่นฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับกันลื่นฝั่งนี้ก็ติดมาด้วยนี่นี่ติดมาด้วยนะครับผมอ่ะไฟลิ่งฝั่งนี้ก็โอเค ยังโอเคสวยนะครับจานเบรกหน้าเหลือเยอะนะครับแทบไม่กินเลยนะพระบงพระเบรกก็ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับประมาณนี้บางคนหน้าก็สวยๆสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้สวยครับกระจกเดิมนะครับชิวเดิมชิวนี้น่าเป็นชิวเดิมนะ ประมาณนี้นะครับนี่การเบรกแต่งมานะครับ จี ที อาร์ สวยนะครับแต่งมาสวย มาพร้อมกับกุญแจสองดอกเลยนะครับกุญแจสองดอกครบเลยนะครับคันนี้ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่เห็นไหม เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน นะเรามา ฟังเสียงท่อผ่ากัน คือไม่ดังมากนะ ผมชอบท่อผ่านะ หนึ่งเลยนะครับเสียงมันเหมือนท่อ Akrapovic นะครับเอาง่ายๆเลยผมชอบ Akrapovic คือไม่ดังมากนะครับไม่ลั่นมากแต่ว่าเพราะนะครับแต่ว่าเพราะ นะครับ ขับดีๆขับโอ้โหเสียงเพราะเลยนะครับ ขับไปไม่หนวกไม่หนวกหูนะครับผมระบบเครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Bike Nice shop เช็คเช็คให้หมดแล้วนะครับเช็คให้หมดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม อ่ะ นะครับ ใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผมหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเหมือนกับทุกคลิปนะครับ สนใจคันไหนหรือดูคันไหนอยู่นะครับลองเข้าไปติดตาม ไปติดตามในเพจ Bike Nice Shop ได้หรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้เลยครับว่ามีรถอะไร ที่ยังไม่ติดจองและยัง รถเข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่นะครับผม ก็คันนี้นะครับจะเป็น Kawasaki Ninja สามร้อย KRT นะครับผมจดปี สองพันสิบหก คศสิบห้า นะตัว Kawasaki Racing Team นะครับออกรถศูนย์บาทนะคันนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับโคตรถูกเลยนะครับผ่อนแค่สี่ปีนะหรือว่าเอ่อ หรือว่าสามปีเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ สองพัน ปลายๆ สามพัน ประมาณนี้นะครับผม ออกรถศูนย์บาทก็ผ่อนไม่แพงด้วยได้สามร้อยขับหล่อๆหน้าหนาวด้วยนะครับผมใครสนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาได้นะ ก็หารุ่นไหนหารุ่นไหนอยู่ลองทักมาได้นะครับผมโอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมคุณปูรถสวยไหมลูก
สวยครับ
เออรถสวยไหมปิดปิดรถสวยไหม
และหล่อด้วย
เออรถสวยจริงเหรอ
และหล่อเท่ด้วย
เออหล่อๆเท่ด้วยเหรอ
อะไรครับ
รถสวยไหมรถสวยไหม
สวยครับ
เออรถสวยนะรถสวย โอ้โห
เอ๊ะ ทำอะไรอยู่ครับ ซื้อมาใหม่ด้วยครับ
เออโอเคโอเค
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
โอเค โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ